นักเรียนอยากเข้าเรียนในโปรแกรม Moodle ของโรงเรียน แต่ยังเข้าไม่เป็นทำอย่างไรดี บอกเลยว่าต้องดูคลิปนี้ครับ Hi guys, today I'm going to show you how to enroll a course. For example, English grammar course. สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการลงทะเบียนเข้าเรียนในรายวิชาต่างๆ ที่มีอยู่ในโปรแกรม Moodle ของโรงเรียนเรานะครับ เรื่องนี้อาจมีนักเรียนหรือผู้ปกครองหลายคนสนใจและยังไม่รู้นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะพาทำทีละขั้นตอนอย่างละเอียด เรียกว่า step by step กันเลยทีเดียวเชียว รับรองว่าไม่ยากอย่างที่คิดครับ เพราะเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยไม่มีคำว่ายาก มีแต่รู้กับไม่รู้ คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด แต่อาจจะผิดหากไม่ยอมเรียนรู้ และเรื่องนี้คุณครูรู้ นักเรียนรู้ ทุกคนก็รู้ครับ มาเริ่มกันเลย หลายคนอาจงงว่า Moodle เนี่ยคืออะไร คุณครูจะอธิบายสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆ ดังนี้นะครับ Moodle หรือที่เราเรียกว่า Moodle มาจากคำว่า Modular Object Oriented Dynamic Learning Environment Moodle เป็นซอฟต์แวร์เสรีเพื่อการจัดการสภาพแวดล้อมการศึกษาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และ Moodle คือโปรแกรมที่ทำหน้าที่ให้บริการระบบ E-Learning ที่หลายโรงเรียนนำมาใช้เป็นตัวช่วยในการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคโควิด -19 ยุค Disruption หรือยุค New Normal ก็ตาม พร้อมแล้วไปดูวิธีลงทะเบียนเข้าเรียนในรายวิชาต่างๆ กันเลยครับ
Okay.
สิ่งแรกที่นักเรียนต้องเตรียมก็คือ รหัสประจำตัวนักเรียน เพราะต้องใช้กรอกในช่อง username นะครับ ส่วนช่อง password ให้นักเรียนกรอก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แต่อย่าลืมว่าเมื่อนักเรียนเข้าใช้ครั้งแรก จะต้องเปลี่ยน password ใหม่อย่างน้อย 8 หลัก อาจจะประกอบไปด้วยตัวอักษรและตัวเลขนะครับ ที่จำไม่ยากเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายสักทีเดียว แล้วต้องจดจำรหัสใหม่ที่เปลี่ยนเนี่ยเอาไว้ให้ดีนะครับ เพราะมันจะต้องได้ใช้ ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวจะเกิดปัญหาว่าเข้าไม่ได้ในภายหลังนะครับ หยิบมือถือขึ้นมาเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อย แล้วมาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome เป็น Firefox หรือเป็น Microsoft Edge อะไรก็ได้ ในที่นี้ผมจะขอใช้ Google Chrome นะครับ แล้วก็คลิกเปิดขึ้นมาเลย เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราก็จะเจอนะครับ ตรงนี้ครับที่ให้พิมพ์ URL นะครับ ให้เราพิมพ์เข้าไปเลย https://moodle.tupy.ac.th แล้วก็กด enter เข้าเว็บไปนะครับ เราทำไปพร้อมๆกันเลย รอสักพักหนึ่งนะครับก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นช่องให้เรากรอก username กับ password อยู่ด้านบนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ในช่อง username นะครับ เข้าสู่ขั้นตอนที่2นะครับ ช่องนี้นะครับ ให้เรากรอก username โดยใช้รหัสประจำตัวนักเรียนที่เราเตรียมเอาไว้เมื่อตะกี้นะครับ ลงไปแบบนี้นะครับ ส่วน password ก็ให้กรอกตัวเลข 1-9 ลงไปแบบนี้ครับ จากนั้นให้กด Login ปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ เมื่อนักเรียนเข้าใช้งานครั้งแรกจะต้องเปลี่ยน password ใหม่อย่างน้อย 8 หลัก แล้วต้องจดจำรหัสใหม่นี้ให้ดีนะครับ อย่าลืมเด็ดขาดเพราะเดี๋ยวจะเข้าใช้งานใหม่อีกครั้งไม่ได้นะครับ ตอนนี้เขาจะฟ้องให้ change password แล้วก็เปลี่ยนเลยนะครับ ตรงนี้เป็นช่องรหัสปัจจุบันนะครับ ก็คือ 1-9 นั่นเองก็ใส่ลงไป ตรงนี้ new password เราอยากจะได้อะไรแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ แต่ต้องจำให้ได้นะครับ ย้ำนะครับ ต้องจำนะครับ แล้วก็ใส่รหัสใหม่ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นกด Save Changes สำหรับใครที่เปลี่ยนรหัสแล้วไม่ผ่าน จะต้องเช็คว่า รหัสเราครบ 8 ตัวไหม และใน 8 ตัวนี้จะต้องมีทั้งตัวอักษรตัวเล็กและตัวใหญ่ ต้องมีตัวใหญ่อย่างน้อย 1 ตัว และใน 8 ตัวนี้ต้องมีเครื่องหมายพิเศษเช่นดอกจัน sharp underscore อะไรเนี่ยอย่างน้อย 1 ตัว เห็นไหมครับ เมื่อเช็คแน่ใจแล้วเราก็กด save changes ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ กดเลย รอสักพัก ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ password has been changed นะครับ หมายความว่ารหัสของคุณถูกเปลี่ยนไปแล้วจำให้ดีนะครับ แล้วก็กด continue เลยตรงนี้นะครับ ถ้าเรา กลัวว่าจะจำไม่ได้นะ สั่งให้ระบบมันบันทึกไว้เลย บันทึกรหัสผ่านไหม ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกไปเลยก็ได้ ในมือถือเรามันจะถามนะครับ แล้วก็กด continue นะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่ง มันจะนำเรามาสู่อย่างหน้านี้ครับ เขาจะบอกให้ ทัวร์ไหมว่ามีอะไรบ้าง ระดับเราแล้วเราเก่งอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องทัวร์ก็ได้ เราเอาไอ้ทัวร์ตอนหลังก็ได้ แล้วก็กด end tour ตรงนี้เลยครับคือจบการทัวร์ไปเลย ก็จะได้หน้าต่างนะครับของโปรแกรม Moodle แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนภาษาได้ครับ ถ้าไม่ชอบภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนภาษาไทยได้นะครับ โดยกดตรงนี้ครับ ให้คลิกที่รูปสามเหลี่ยมเล็กๆ ข้างลูกโลกนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนภาษาตามความต้องการเราเลยครับ เราจะใช้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ต่อมาถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ ซึ่งเป็นรูปส่วนตัวอาจจะเป็นหน้าจริงได้นะครับ เพราะว่าคุณครูจะได้เห็นว่าเราเป็นใครนะครับ เป็นโปรแกรมส่วนตัวไม่ได้เผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับนั้นก็ไม่เป็นไร และชื่อนักเรียนก็ควรจะใช้ชื่อจริงที่ระบบโรงเรียนใส่ไว้อยู่แล้ว ไม่ควรจะเปลี่ยน เพราะคุณครูจะได้เช็คชื่อได้ถูกนะครับ ตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่เข้าไป edit profile เราได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สำคัญอยู่ที่ตรงนี้ครับ เป็นขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนที่ 4 ครับ ไปที่เครื่องหมายขีด 3 ขีดด้านบนซ้ายครับ แล้วก็คลิกลงไปเลย จะเจอคำว่า Home ครับ ให้คลิกคำว่า Home นะครับ ก็จะเจอวิชาต่างๆมากมายนะครับ โชว์อยู่ในนี้นะครับ โอ้มีแต่ปกสวยๆน่าเรียนทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 5 นะครับ ให้เลื่อนหานะครับ เลื่อนหากลุ่มสาระการเรียนรู้ที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้สมมุติเราจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เลื่อนไปหากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆนะครับ จนเจอที่เราต้องการเจอแล้วครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศตรงนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 6 ครับ เลื่อนไปหาวิชาที่เราต้องการจะเข้าเรียนครับ เจอกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศแล้วนะครับ เราก็เลื่อนหาวิชาที่เราต้องการจะเรียนนะครับ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นวิชาอ23101 ภาษาอังกฤษ 5 ม3 วิชาพื้นฐานแล้วกันนะครับ เลื่อนมาแล้วถ้าไม่เจอนะครับ ให้เราคลิกที่คำว่า view more ดูเพิ่มเติมนะครับ เราก็จะเจอแล้วครับเนี่ยคราวนี้เยอะเลย มีอยู่ 2 หน้านะครับ ต้องดูว่าวิชาที่เราต้องการอยู่หน้าไหน อย่างเช่น วิชานี้อ23101 ภาษาอังกฤษ 5 ม3 พื้นฐานอยู่หน้าที่ 2 แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่วิชาที่เราต้องการได้เลยครับ นี่นะครับ คลิกไปเลย ปุ๊บ ระบบก็จะนำเราเข้าสู่วิชานั้นทันทีนะครับ ก็จะบอกว่านะครับมีอะไรบ้างในนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเจอ course description นะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะสามารถอ่านคำอธิบายรายวิชารวมทั้งรายละเอียดอย่างอื่นด้วย เช่น เนื้อหาที่ต้องเรียนและแหล่งการเรียนรู้เพิ่มเติมเป็นต้นนะครับ ก็เลื่อนอ่านได้เลยนะครับ ตามใจชอบนะครับว่า หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรียนเรื่องอะไรบ้างนะครับ คุณครูเขาก็จะใส่เอาไว้นะครับ เอกสารประกอบการเรียนนะครับ หน้าวิชาถ้าเจอหน้าคุณครูแบบนี้ดูว่าใช่ไหมนะครับ ใช่คุณครูที่สอนเราในห้องเรียนไหมนะครับ ถ้าใช่แปลว่าเข้ามาถูกวิชาแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 7 ครับสำคัญมากครับ เลื่อนลงมาด้านล่างจนกว่าจะเจอคำว่า Enrol me เห็นไหมครับ Enrol me หมายถึงว่าสมัครให้ตัวฉันเองเนี่ยเข้าไปนั่งเรียนในรายวิชานี้เราก็คลิกเลยครับ คลิกที่คำว่า Enrol me นะครับ คลิกเลยครับ คลิกปุ๊บนะครับ ระบบก็จะนำเราเข้าไปข้างในนะครับ ถ้าเราไม่คลิกนะครับ เราจะมองไม่เห็นโพสต์ที่คุณครูลงไว้นะครับ เช่นใบงานใบความรู้นะครับ การบ้านสื่อการสอนเราจะมองไม่เห็นเลย เมื่อเรากด Enrol me เข้ามาแล้วนะครับ บางครั้งระบบเนี่ยมันอาจจะหยุดชะงักไปพักหนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไร ให้เราออกจาก Google Chrome ก่อน แล้วก็เข้ามาใหม่ในเว็บนี้ใหม่ ในโปรแกรมนี้ใหม่นะครับ เข้ามาแล้วเราก็จะเจอนะครับ เพราะระบบมันจะจำ username กับ password ของเราเอาไว้นะครับ ก็จะเจอรายวิชาที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะครับ ที่เรากด Enrol เข้ามาเรียนนั่นแหละนะครับ ก็เลื่อนไป ให้เลื่อนไปล่างสุดนะครับ ถึงจะเจอโพสต์แรกครับ คือโพสต์แรกโดยปกติแล้วมันจะอยู่ล่างสุดนะครับ ก็เลื่อนดูนะครับ เช่นนี่ครับโพสต์นี่น่าจะเป็นโพสต์แรกของคุณครูนะครับ นี่ครับโพสต์ที่1นะครับตั้งแต่วันที่ 5 เดือน June ก็คือมิถุนายนนะครับ2020ครับก็จะมีแจ้งนักเรียนม 3/1 ถึง 8 ทั้งกลุ่ม A และ B แนวปฏิบัติประจำหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่อง How often do you work out อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อ่านขั้นที่ 1 ขั้นการศึกษาหาความรู้นะครับ ก็อ่านไปเรื่อย 1 2 3 คุณครูให้ทำอะไร และมีสื่อใส่ไว้ให้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็ให้คลิกเข้าไปดู ก็ให้คลิกเข้าไปเรียนรู้ตามสื่อที่คุณครูให้ไว้นะครับเป็นลิงก์ YouTube นะครับ ก็ง่ายสะดวกสบายคลิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ขั้นที่ 2 คือขั้นการทำภาระงานให้ทำอะไรบ้าง 1 2 3 นะครับ ขั้นที่ 3 ขั้นการส่งงานให้ส่งได้อย่างไรเมื่อไหร่นะครับ เรียบใบความรู้ก็มีไว้ให้โหลด จะโหลดมาอ่านนะครับ หรือเขียนลงไปในสมุด หรือใครมีเครื่องพิมพ์ก็ปริ้นออกมาก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เอาไว้อ่านนะครับ นี่ก็คือโพสต์ล่างสุดก็จะเป็นโพสต์แรกๆใช่ไหมครับ โพสต์ที่ 2 ใบงานนะครับ โพสต์เมื่อวันที่ 5 June ก็คือมิถุนายนเห็นไหมครับ แล้วก็มีใบงานเอาไว้ข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็เอาไปโหลดนะครับ โพสต์ที่ 3 โพสต์แต่ 5 June เหมือนกันนะครับมาวันที่ 5 มิถุนายนนะครับ แล้วก็มีใบงานให้ทำเป็นชิ้นงานเรื่องนี้นะครับ ต่อมาโพสต์ที่ 4 น่าจะเป็น unit ที่ 2 แล้วนะครับ อันนี้เอาไว้ก่อน ใครเรียน unit แรกก่อนก็ทำ unit แรกให้เสร็จก่อนนะครับ unit ที่ 2 โพสต์ตั้งแต่ 5 June อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ด้านบนสุดก็จะเป็นรายละเอียดของคอร์สวิชานี้นะครับ รายละเอียดของวิชานี้ก็คือ course description นะครับ เช่นตัวนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ 17 พฤษภาคม 2020 เวลา 11:36 น.โพสต์แจ้งไว้เลยว่าวิชานี้เป็นวิชาพื้นฐานนะครับภาษาอังกฤษ 5 นะครับ รหัสวิชาอ23101 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภาคเรียนที่ 1 อย่างนี้นะครับจำนวน 1.5 หน่วยกิตครูอะไรสอนอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค และก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งครับ ที่ง่ายและสะดวกนะครับ ก็คือเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ login แล้วเนี่ย ถ้าเราหาไม่เจอนะครับ เรากดไปที่แว่นขยายเลยครับ ตรงนี้นะครับ หาวิชาไม่เจอเรากดไปที่แว่นขยายเลยครับ เสร็จแล้วให้เราพิมพ์รหัสวิชาหรือชื่อวิชาที่เราต้องการจะเข้าไปเรียนนะครับ เช่น รหัสวิชาอ23101 พิมพ์ครับ กดเลยครับ แล้วก็กด go ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเริ่มนะครับ กด go ปุ๊บ ก็จะนำเราเข้ามาสู่อ23101 ภาษาอังกฤษ 5 ม3 พื้นฐาน แบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนอ่านดูนะครับคำอธิบายรายวิชาเนื้อหาในการเรียน สื่อหรือแหล่งเรียนรู้ในการสืบค้นต่างๆนะครับ แล้วก็กด go นะครับ นี่กรณีที่เรา Enrol มาแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่ Enrol ตรงนี้จะเปลี่ยนจากคำว่า go เป็น Enroll me นะครับ เอาไปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรากด refresh หรือออกจากโปรแกรมนี้ไปก่อน แล้วค่อยเข้ามาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ จึงจะเห็นโพสต์แต่ละโพสต์นะครับที่คุณครูเขาโพสต์เอาไว้นะครับ บางคนอาจจะสงสัยและถามว่าแล้วเราเข้าหรือไม่เข้าเรียนเนี่ยคุณครูเขาจะรู้ได้อย่างไร ว่ามีใครเข้าเรียนบ้างคำตอบก็คือรู้ครับ คุณครูเขาจะเช็คชื่อได้หมดเลยว่า ใครเข้าเรียนวันและเวลาไหนบ้าง เพราะโปรแกรมเนี่ยจะเก็บข้อมูลการเข้าเรียนของนักเรียนทุกคนเอาไว้ ดังภาพที่จะได้เห็นต่อไปนี้ครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ จะบอกหมดเลยนะครับ ถ้าคุณครูเขาคลิกเข้าไปเข้าว่าเด็กชายอันนี้นะครับ เด็กชายคนนี้นะครับ เข้ามาเรียนตั้งแต่วัน Thursday วันพฤหัสบดีที่ 2 เดือนตุลากรกฎาคม 2020 เวลา 11 นาฬิกาตรงเห็นไหมครับ AM อย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นจะมี record เอาไว้หมดไม่ต้องห่วงไม่ต้องน้อยใจนะครับ ว่าคุณจะไม่รู้ว่าเราตั้งใจเข้ามาเรียนในนี้นะครับ เพราะเรื่องนี้ทุกคนรู้ โรงเรียนรู้ คุณครูรู้ นักเรียนก็รู้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิธีการลงทะเบียนเรียนในรายวิชาต่างๆ ในโปรแกรม Moodle ของเรา ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ลองนำไปใช้และอย่าลืมเข้าเรียนกันทุกคนนะครับ
Okay.
หากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย